เน็ตมือถือช้า เปิด YouTube แล้วกระตุก เข้า Facebook ก็โหลดไม่ขึ้น คลิปนี้ครับผมมี 3 วิธีเร่งอินเทอร์เน็ตบน Android ให้ลื่นขึ้นทันที โดยไม่ต้องลงแอปเพิ่ม ไม่ต้องรูทเครื่อง แค่ใช้ฟีเจอร์ที่มือถือคุณมีอยู่แล้วครับ วิธีที่ 1 ครับ เป็นวิธีรีเซ็ตสัญญาณอินเทอร์เน็ตด้วยโหมดเครื่องบิน บางครั้งครับมือถือก็จับคลื่นไม่ดีทำให้อินเทอร์เน็ตของเราวิ่งช้า ให้คุณเปิดโหมดเครื่องบินค้างไว้ประมาณ 10 วินาที จากนั้นครับให้กดปิด มือถือก็จะเชื่อมต่อคลื่นใหม่และช่วยให้เน็ตกลับมาแรงขึ้นได้ทันทีครับสำหรับวิธีนี้ครับใช้ได้ทั้ง Wi-Fi และเน็ตมือถือเลยครับ ส่วนวิธีที่ 2 ครับเป็นวิธีปิดการประหยัดพลังงานแบบชั่วคราว โหมดประหยัดพลังงานทำให้ระบบจำกัดการทำงานของแอปพื้นหลัง รวมถึงเน็ตด้วย ถ้าคุณเปิดไว้ตลอดเวลาครับ มือถือก็จะโหลดช้ากว่าปกติสำหรับวิธีปิดครับ ให้คุณเข้าไปที่การตั้งค่า แล้วเลื่อนหาเมนูแบตเตอรี่หรือการดูแลแบตเตอรี่ เมื่อเจอแล้วครับให้คุณกดเข้าไปครับ จากนั้นครับกดเลือกที่เมนูแบตเตอรี่อีกครั้ง แล้วกดปิดการประหยัดพลังงาน เวลาที่คุณใช้งานอินเทอร์เน็ตหนักๆครับ แค่ปิดการประหยัดพลังงานไว้ในระหว่างดู YouTube หรือโหลดไฟล์ วิธีนี้ก็จะช่วยเพิ่มให้สัญญาณอินเทอร์เน็ตของคุณดีขึ้นครับสำหรับวิธีที่ 3 ครับ คือวิธีเคลียร์แคชแอปที่คุณใช้เน็ตบ่อยๆ แอปบางตัวอย่าง Chrome Facebook หรือ TikTok ถ้ามีแคชเยอะก็จะโหลดช้าลง คุณสามารถล้างแคชได้ง่าย ๆ แบบนี้ครับ โดยให้คุณเข้าไปที่การตั้งค่า จากนั้นครับปัดเลื่อนหน้าจอลงมาเลือกที่หัวข้อแอป จากนั้นครับกดเลือกแอปที่คุณต้องการล้างแคช กดเลือกที่หัวข้อที่เก็บข้อมูล จากนั้นครับให้คุณกดเลือกล้างหรือลบแคช วิธีนี้ไม่ต้องลบข้อมูลแค่ล้างแคชเท่านั้น แอปก็จะยังอยู่ครบทุกอย่างครับ แค่ทำ3วิธีนี้ เปิดปิดโหมดเครื่องบิน ปิดโหมดประหยัดพลังงาน ล้างแคชแอปที่ใช้บ่อย ก็จะช่วยให้เน็ตของคุณครับลื่นขึ้นโดยไม่ต้องโหลดแอปเสริมอะไรเลยครับ ลองทำดูนะครับ แล้วคอมเมนต์มาบอกผลลัพธ์กันหน่อยนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง ไอที ฟรีสไตล์ ไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับทริคมือถือดีๆทุกสัปดาห์ครับ